วันนี้พาแม่มาตรวจเลือดค่ะ แต่สถานที่ที่แม่มาตรวจเลือด องุ่นเต็มเลยค่ะ ทุกอันเป็นพวงระยะ สวยไหม กำลังงามเลยเนี่ย แบบทั้งต้นอ่ะ มีทั้งต้นอ่ะ เนี่ย งามจริงๆ คือทุกเถามีองุ่นหมดเลย องุ่น <laughs> แล้วคุณก็เก็บกินได้ด้วยนะบอกให้ นี่คือสถานที่ตรวจเลือดนะคะ นี่ ที่นี่เป็นที่ตรวจเลือดนะคะ เบอร์ 8 หมายเลข 88 เป็นตึกเก่าแก่มากเลยของที่ เวนติเมีย เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆโรงพยาบาลเล็กๆหรืออนามัย เพราะที่นี่เขามีโรงพยาบาลด้วยนะ เขาทำดีมากเลย เป็นตึกสวยๆ นะ มีสวนด้วย สวนที่ให้ดูตอนแรกอะค่ะ แล้วก็สามารถขับรถเข้าไปได้ด้วยนะ สามารถขับรถเข้าไปจอดข้างในได้ด้วย แล้วก็ตึกเนี่ยข้างในนะคะ สวยมาก แล้วที่นี่เขาส่วนใหญ่เขาจะชอบปลูกต้นเลมอน ต้นมะนาว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่เดินเข้าไปเนาะ เกรงใจให้เขาทำงาน โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก